สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสู้เพื่อแม่ ชาแนล นะฮะ ตอนนี้ก็ลำแล้วนะครับ แอดมินนะฮะ นำทีมโดยย่าอาชินะฮะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกับผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับผู้
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของวันนี้ครับ วันจันทร์ วันจันทร์เนาะ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
จันทร์ที่เท่าไหร่
สมพรละสมพรเฮาขอ
วันจันทร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองห้าหกห้าเนาะ
สมพรละสมพรเฮาเด้อ
กับบรรยากาศตอนเย็นนะครับที่ศาลาปู่ปริจิตรนาคราชนะครับ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
เอาทุกไร่
หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกผ่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอืจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
อ ม อ่าฮะก็
ทีซี
จบแล้วนะฮะเนาะ
Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่าไม่ใช่นะครับผม อืมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี นะครับผม โอเคฮะก็เป็นการรำถวายนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ทำรอบเดียว อ่ะ
เท่ากับให้กับแม่ง ไม่ใช่นะให้กับ ช่องสู้เพื่อแม่ ชาแนล ครับขอบคุณมากครับผม